น้ำที่มันผ่านหน้าเราอะเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่ามันสะอาดเพียงพอช่วงเนี้ยบิ๊กรู้สึกว่าโฟมล้างหน้าตัวเนี้ยคือบิ๊กชื่นชอบแล้วก็ถูกใจน้องเขาทั้งเจ็ดขวดที่กำลังใช้อยู่คือถ้าไม่ชอบจริงคงไม่ซื้อต่อเนื่องแบบนี้แน่นอนนะคะถ้ามันไม่ดีจริงไม่เห็นผลจริงบิ๊กไม่ซื้อเพราะอะไรมันแพงตั้งแต่น้องเขาออกมาบิ๊กก็หยุดใช้น้องเขาไม่ได้เลยมันไม่ระคายเคืองจนบิ๊กรู้สึกว่า เอ๊ะมันเห็นผลหรือเปล่าวิตามิน บี ไฟว์ เหมือนกันนะแต่เนื้อมันแบบเนื้อมันดีกว่าเยอะเลยอะสวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะวันนี้บิ๊กจะมาทำคลิปที่เพื่อนน่าจะรอคอยลอยคอกันนะคือบิ๊กเคยบอกว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ SkincareRoutine ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะจนมาปีนี้ก็ยังไม่เคยทำออกมาให้เพื่อนดูเลยนะเพราะว่าอะไรคือพอจะทำคลิป SkincareRoutine ทีไรอ่ะบิ๊กก็จะมีแบบสิวขึ้นมาตลอดนะทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ค่อยมั่นใจอ่ะคือการที่จะมาแนะนำสกินแคร์เพื่อนๆแต่ว่าตัวยังมีสิวอยู่มันก็เลยอาจจะทำให้เพื่อนๆไม่ค่อยเชื่อถือกับ product ที่บิ๊กพูดถึงหรือเปล่าแต่บิ๊กก็สลัดความคิดนั้นไปนะคะเพราะถ้าบิ๊กคิดอย่างนั้นอยู่อ่ะบิ๊กก็จะไม่ได้ทำคลิป SkincareRoutine ให้เพื่อนๆดูสักทีนะคะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะปี สองพันยี่สิบห้า มาทำคลิป SkincareRoutine ให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าเนอะว่าบิ๊กใช้สกินแคร์อะไรบ้างในชีวิตประจำวันนะคะก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel bbingbig นะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่า SkincareRoutine ของ bbingbig นะคะมีอะไรกันบ้างขั้นตอนแรกของ SkincareRoutine บิ๊กนะคะก็คือการล้างหน้าก่อนหน้านี้อ่ะบิ๊กจะล้างหน้าแค่ตอนกลางคืนก่อนนอนใช่ไหมแต่มาช่วงนี้นะคะบิ๊กล้างหน้าทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงโฟมล้างหน้าที่บิ๊กใช้นะคะบิ๊กอยากจะมาแนะนำ item หนึ่งตัวนะที่สำคัญไม่แพ้กันที่ช่วงนี้บิ๊กใช้อยู่และบิ๊กชอบมากเพื่อนๆเคยแพ้น้ำประปากันไหมคะคืออยากจะบอกว่าน้ำที่มันผ่านหน้าเราอะเรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่ามันสะอาดเพียงพอจะไม่ทำให้เราแพ้หรือเราระคายเคืองจากน้ำประปานะคะยิ่งบิ๊กอย่างเงี้ยอยู่คอนโดใช่ไหมคะน้ำอ่ะมันไม่ได้มาส่งตรงจากการประปาส่วนภูมิภาคโดยตรงนะมันมีการเอาไปเก็บบนแท้งอีกทีหนึ่งซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าการที่เขาเอาน้ำไปเก็บอ่ะมันจะสะอาดมากน้อยแค่ไหนนะแล้วยิ่งคอนโดบิ๊กมีการบ่นตลอดว่าอุ๊ยช่วงนี้น้ำมีกลิ่นหรือว่าน้ำมันดูสีแปลกไปทำให้บิ๊กตัดสินใจนะคะเลือกซื้อน้องคนนี้มานั่นก็คือหัวกรองฝักบัวจากแบรนด์ Philips นะคะตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Philips Water AWP หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า น้องคนนี้นะคะเขาจะมาช่วยลดคลอรีนและก็สิ่งสกปรกได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะใช้งานยากหรือเปล่าบอกเลยว่าง่ายมากนะคะสาวๆแบบเราสาวๆแบบบิ๊กนะคะคือต่อเองได้โดยไม่ต้องงอช่างนะแค่ต่อหัวกรองฝักบัวของ Philips นะคะเข้ากับฝักบัวของเราก็สามารถใช้งานได้เลยนะคือแค่ถอดถอดต่อต่อหมุนหมุนแป๊บเดียวก็ใช้งานได้เลยคือง่ายมากส่วนตัวได้ลองใช้หัวกรองฝักบัวของ Philips แล้วรู้สึกว่ากลิ่นคลอรีน น้ำที่บิ๊กใช้ล้างหน้าทุกวันน่ะมันดูแบบกลิ่นคลอรีนเบาลงจริงนะคือน้ำที่ผ่านหน้าเราค่ะมันดูสะอาดมากขึ้นแล้วก็รู้สึกปลอดภัยหายห่วงว่าหน้าเราจะไม่แพ้ไม่ระคายเคืองนะเพื่อนๆจะสงสัยว่าหัวกรองแบบนี้มันกรองน้ำได้จริงหรือเปล่าอยากจะบอกว่ากรองได้จริงเพราะว่าเขาใช้สารกรอง เค ดี เอฟ ที่ทาง เอ็น เอส เอฟ หรือสมาคมสุขาภิบาลแห่งชาติรับรองว่าลดคลอรีนและก็สิ่งสกปรกได้จริงนะคะไม่ใช่แค่กำจัดพวกสารคลอรีนและก็สิ่งสกปรกนะคะน้องคนนี้เขายังช่วยในการกำจัดพวกโลหะหนักอีกด้วยนะคะส่วนวัสดุหัวกรองฝักบัวของ Philips นะคะเขาก็ทำมาดีมากนะเป็นสีขาวมินิมอลเข้ากับห้องน้ำ influ สาวแบบนี้สุดๆเลยค่ะวัสดุที่เขาใช้นะคะก็ป้องกันน้ำร้อนลวกได้อีกด้วยคือมั่นใจหายห่วงปลอดภัยแน่นอนส่วนใครที่กลัวว่าหุ้ยมีหัวกรองฝักบัวไปต่อเพิ่มอีกจุดหนึ่งในห้องน้ำจะทำให้น้ำมันไหลช้าหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าใช้แล้วน้ำไหลแรงเหมือนเดิมอัตราการไหลของน้ำเขานะคะอยู่ที่แปดลิตรต่อนาทีแกคือมันเยอะมากและเห็นหัวกรองแบบนี้นะคะสามารถกรองน้ำได้มากถึง ห้าหมื่น ลิตรหรืออายุการใช้งานคือ สี่ถึงหก เดือนเลยซื้อทีเดียวก็คือคุ้มใช้ได้ยาวๆนะคะต่อไปนี้นะคะเราอาบน้ำล้างหน้าก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าหน้าเราผิวเรานะคะจะแพ้น้ำประปาที่เราใช้คือสาวๆคนไหนนะคะที่ผิว sensitive ง่ายอ่ะบิ๊กแนะนำให้มีเลยคือราคาดีมากถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้จากน้อง Philips Water AWP รุ่น หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะคะใครสนใจบิ๊กปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ใน description มีลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อต่างๆให้เพื่อนไปตามๆกันค่ะใครได้ลองใช้แล้วเป็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะมีน้ำสะอาดสะอาดในการล้างหน้าแล้วก็มาพูดถึงโฟมล้างหน้าที่บิ๊กใช้กันดีกว่านะคะเอาจริงๆก่อนหน้านี้นะคะบิ๊กก็มีการใช้โฟมล้างหน้าตัวอื่นนะแต่ช่วงเนี้ยบิ๊กรู้สึกว่าโฟมล้างหน้าตัวเนี้ยคือบิ๊กชื่นชอบแล้วก็ถูกใจน้องเขานั่นก็คือโฟมล้างหน้าจาก Eucerin ตัวนี้เลยค่ะ Eucerin Pro Acne Solution ทรี เอ็กซ์ Treatment Get to Foam Cleanser นะคะคือชอบจริงแค่ไหนคิดดูซื้อหลอดใหม่มาแล้วนะคะเขาเป็นโฟมล้างหน้าที่ฟองอาจจะไม่ได้ฟูมากนะคะบีบออกมาแล้วอ่ะมันจะเป็นเนื้อเจลพอโดนน้ำถูๆไปที่ผิวก็จะมีฟองแบบนิดนึงนะกำลังดีและบิ๊กชอบอย่างหนึ่งคือล้างหน้าเสร็จแล้วมันไม่ได้แห้งเอียดนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าที่ช่วยในการลดความมันนะคะลดการอุดตันของผิวอะแต่ผิวที่ได้หลังจากล้างหน้ามันไม่แห้งตึงเลยอะถามว่าราคาจุกไหมก็จุกเหมือนกันนะคะห้าร้อยกว่าบาทเอาจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกแบรนด์ส่งมาให้ใช้เนี่ยหลอดเนี้ยหลอดที่มันเบาหวิวอ่ะแบรนด์ส่งมาให้ใช้แล้วมันติดใจก็เลยต้องไปซื้อ <laughs> อันนี้มาเพิ่มนะคะตัวนี้เขามีจุดเด่นคือเขาใส่ salicylic acid มานะคะใส่มา สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วว่า salicylic มันช่วยลดการแบบ ปัญหาสิวต่างๆ ลดการอุดตันเอ่ยใดเนาะ นอกจากนี้ยังมี เอ เอช เอ นะคะ บี เอช เอ พี เอช เอ ด้วยนะ มาช่วยลดในเรื่องของรอยสิวพื้นฐาน จบไปแล้วสำหรับโฟมล้างหน้าที่ใช้นะคะ Eucerin ตัวนี้เลย ซึ่งเขามีหลายสูตรมากนะ เพื่อนๆดูดีๆนะคะ ต้องเป็นสูตรนี้เท่านั้น เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นสินค้าทุกตัวนะคะ บิ๊กแปะลิงก์ YouTube Shopping ไว้ให้ แล้วก็ใน description มีลิงก์จาก Lazada นะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เซรั่มที่บิ๊กจะใช้ตัวต่อมาทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ นั่นก็คือเซรั่มตัวนี้จาก Mizumi ค่ะ Mizumi Advanced Niosome C Concentrate Serum นะคะ ตัวนี้เขาเป็นวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบของไนโอโซม ก็คือไปทำให้มันอยู่เป็นแบบเหมือน feel encapsulate อันนี้ถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยแต่บิ๊กเข้าใจว่าเขาไป encapsulate นะคะ ให้มันหนึ่งใช้แล้วไม่ระคายเคือง แล้วก็สองใช้แล้วมันดูเห็นผลมากขึ้น เพราะมันจะเหมือนจะค่อยๆกระจายตัวลงไปที่ผิวเรานะคะ ส่วนตัวแล้วบิ๊กก็ได้ใช้วิตามินซีมาหลายตัว ทั้งตัวที่แบบเฮ้ยโด่งดังเขาเชียร์กันว่ามันดี แต่ไม่รู้ว่าปีนี้อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมาเนี่ยบิ๊กรู้สึกว่าผิวบิ๊กมันมันระคายเคืองง่ายขึ้นนะคะ มันไวต่อสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นน่ะ คือวิตามินซีบางตัวที่เขาบอกว่าดีอ่ะบิ๊กใช้แล้วมันมีความแบบยิบยิบแสบๆคันๆ แต่ตัวเนี้ยมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะ มันไม่คันไม่แสบไม่ระคายเคืองเลย แต่มันก็ยังเห็นผลในเรื่องของความกระจ่างใสเอยใดอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่มีวิตามินซีนะคะ เขาใส่ไนอาซินาไมด์มาด้วย แล้วก็มี เอ เอช เอ นะคะ ก็คือครบจบในขวดเดียวได้ไหม เอาจริงๆแล้วอ่ะในตอนเช้าบิ๊กใช้แค่เซรั่มตัวนี้ตัวเดียวนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่าบิ๊กชอบขนาดไหนนะคะ อันนี้คือขวดเปล่าที่บิ๊กเก็บไว้นะคะ มีทั้งหมดห้าขวดนี่แก อันนี้คือผ่านการใช้งานมาหมดแล้วนะ ไปเจอมาใหม่ไม่ใช่ห้าขวดหกขวดนะคะ ที่ใช้หมดแล้ว แล้วก็เจ็ดขวดที่กำลังใช้อยู่ คือถ้าไม่ชอบจริง คงไม่ซื้อต่อเนื่องแบบนี้แน่นอนนะคะ คือหลักๆแล้วที่บิ๊กยังซื้อซ้ำตัวนี้อยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นวิตามินซี วิตามินซีเพื่อนๆก็รู้ดีว่ามันนอกจากจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ลดรอยต่างๆ เขายังมีส่วนช่วยในการต้านสารอนุมูลอิสระด้วยนะคะ แล้วยิ่งใช้ตอนเช้าอะค่ะ มันยิ่งไปช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพของสารกันแดด การป้องกันแสงแดดต่างๆนะคะ มันก็เลยแบบมาถึงแบบเจ็ดขวดได้นะคะ แบบไม่ต้องสงสัยเลย ใครสนใจก็ไปตามๆได้นะ ใครที่แบบอุ๊ยใช้วิตามินซีตัวอื่นแล้วรู้สึกว่ามันแพ้มันระคายเคืองอยากได้วิตามินซีที่ดูอ่อนโยนเห็นผลก็นี่ค่ะ ของ Mizumi Niosome C ตัวนี้เลย ในช่วงปีที่แล้วอ่ะบิ๊กก็จะใช้แค่วิตามินซีตัวนั้นในตอนเช้านะคะ แต่พอมาในช่วงต้นปีนี้สืบเนื่องจากน้อง Eucerin ตัวโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะ คือคู่นี้อ่ะบิ๊กได้รับให้แบบทำคลิปรีวิวนะคะ ซึ่งบิ๊กก็ได้ทดลองใช้จริงจนแบบมันหมดน่ะ อันนี้ก็หมด อันนี้ก็กำลังจะหมด เพราะว่าซื้อมาแล้วอีกหนึ่ง บอกเลยนะว่า Eucerin น่ะ ถ้ามันไม่ดีจริง ไม่เห็นผลจริง บิ๊กไม่ซื้อ เพราะอะไรมันแพง โฟมล้างหน้า ห้าร้อย เซรั่มตัวนี้ เก้าร้อย กว่าบาท คือคู่กันน่ะ พันห้านะ คือราคามันค่อนข้างสูงอ่ะ ตัวนี้คือ Eucerin นะคะ Pro Acne Solution Anti Acne Mask นะคะ ตัวนี้ที่จุดเด่นเลยคือเขาจะไปช่วยในการลดรอยสิวตั้งแต่ต้นตอนะคะ เพราะว่าเขามีสาร Thiamidol ซึ่งเป็นสารที่แบบตัวเด่นตัวดังของทาง Eucerin แล้วนะ เขาทำวิจัยมาอย่างยาวนานมาก เขาบอกว่ามันจะไปช่วยลดการเกิดรอยสิวตั้งแต่ใต้ผิวเราอะไม่ใช่มันเป็นรอยแล้วค่อยมารักษาสิว แต่มันเป็นลดถึงแบบ ดี เอ็น เอ ชั้นผิวลึกลงไปแบบนั้นเลยนะ และนอกจากจะลดรอยนะคะ ตัวเนี้ยเขาก็ยังช่วยในเรื่องของการรักษาสิวอีกด้วยลดการเกิดสิวซ้ำซ้อนนะ เพราะถ้าเราไม่เป็นสิวเราก็จะไม่เกิดรอยสิวใช่ไหมคะ ตัวนี้บิ๊กชอบมากเพราะว่ามันเป็น two in one สำหรับบิ๊กคือหนึ่งถ้าบิ๊กมีสิว มีสิว มีสิวใช่ไหมคะ บิ๊กก็จะใช้ตัวเนี้ยแต้มเป็น feel ยาลดสิวไปเลยอะ่ะ เพราะว่ามันมันแพงอะ่ะ แล้วมันก็ใช้แล้วเห็นผลได้จริง บิ๊กก็จะแต้มตัวนี้นะคะ วนๆเช้าเย็นในการช่วยลดสิว และนอกจากนี้บิ๊กก็จะใช้เป็น feel เซรั่มคือทาทั่วหน้าในการลดรอยต่างๆนะคะ และบิ๊กรู้สึกว่ามันทำให้รอยสิวที่มันเกิดใหม่จากการเป็นสิวของบิ๊กอ่ะมันหายเร็วขึ้น คือถามว่าเป็นสิวเสร็จแล้วไม่เป็นรอยเลยไหมบิ๊กก็สารภาพตามตรงว่ามันไม่ขนาดนั้น แต่จากที่มันจะเป็นรอยสิวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะบิ๊กว่ารอยสิวที่มันเกิดแล้วผ่านการใช้น้องตัวนี้จาก Eucerin น่ะรอยสิวมันจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันสามารถรักษารอยสิวที่มันมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะให้หายไปได้นะคะ แต่ส่วนพวกที่เป็นรอยสิวเก่าอ่ะที่ยังไม่เคยผ่านน้องคนนี้มาก่อนน่ะ มันก็แอบต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันในการลดรอยนะคะ คือใครเป็นสิวผิวมันอยู่แล้วก็กลัวการเกิดรอยต่างๆอ่ะบิ๊กว่าตัวนี้ของ Eucerin คือบิ๊กแนะนำเลยเพราะบิ๊กใช้จริงแล้วบิ๊กรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆ ถึงแม้ราคามันจะสูงอ่ะแต่มันใช้แล้วมันดีอ่ะจนมันต้องซื้อใครมีทุนทรัพย์มีงบก็ตามๆกันได้ อาจจะดูสลับไปสลับมาหน่อยนะ แต่บิ๊กจะขอพูดสกินแคร์ใน part เช้าให้หมดนะ ก็คือบิ๊กล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าของ Eucerin นะคะ แล้วก็ตามด้วยเซรั่มวิตามินซีของ Mizumi แล้วก็ตามด้วยเซรั่มของ Eucerin นะคะ ตัว Anti Acne Mask แล้วก็ปิดท้ายด้วยกันแดดตัวนี้ค่ะ Mizumi Mizumi ยู วี Jelly Aqua Fresh นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก คือบิ๊กชอบและบิ๊กก็ใช้จริงนะคะ ตั้งแต่น้องเขาออกมาบิ๊กก็หยุดใช้น้องเขาไม่ได้เลย ดีจริงแค่ไหนให้ดูนะคะ ใช้หมดไปแล้วสามกำลังใช้อีกหนึ่งซื้อตุนอีกสองคือบิ๊กชอบน้องเขามากอะตั้งแต่น้องเขาออกมาบิ๊กก็ใช้อย่างตลอดนะคะ แล้วก็แอบมีนอกใจไปใช้กันแดดตัวอื่นบ้าง แต่ก็รู้สึกว่ามันต้องกลับมาที่ Mizumi ตัวเจลลี่ตัวนี้นะคะบิ๊กชอบเนื้อเขาอะเนื้อเขาเป็นเนื้อเจลลี่นะคะ พอทาไปที่ผิวปุ๊บอะมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำ แล้วตอนเช้าอะบิ๊กไม่ได้ใช้สกินแคร์อะไรเยอะ มีแค่ Mizumi แล้วก็ Eucerin นะคะ จะเห็นว่าบิ๊กไม่มีมอยเจอไรเซอร์เลย เพราะบิ๊กรู้สึกว่าส่วนตัวแล้วบิ๊กเป็นคนที่ผิวค่อนข้างมันประมาณหนึ่ง ถึงแม้จะเป็นผิวผสมค่อนไปทางมันก็เถอะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าการที่มันมีมอยเจอไรเซอร์มาอยู่ใน SkincareRoutine ตอนเช้าอ่ะ มันทำให้การแต่งหน้าบิ๊กมัน เกิดอาการเป็นคราบแล้วก็หยือได้มากขึ้นนะคะ และด้วยความที่กันแดดตัวเนี้ยเขาเป็น Gently to Water แล้วอ่ะมันก็จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นได้ประมาณหนึ่งนะ อย่างที่บอกไปว่าเนื้อมันดีมันเกลี่ยง่ายมันไม่ติดกับ makeup และที่สำคัญเขาผ่านการทดสอบ in vitro in vivo นะคะ ก็คือทั้งทดสอบในจานได้ค่าสารกันแดดที่แบบมีประสิทธิภาพ ทดสอบบนผิวมนุษย์จริงนะคะ ได้ค่าสารกันแดดที่แบบอุ้ยห้า เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกจริงๆ คือกันแดดได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นั่นแหละเลยเป็นเหตุผลที่บิ๊กใช้ซ้ำซื้อซ้ำตลอดตลอด เพราะ หนึ่ง กันแดดได้จริง สอง เนื้อบางเบา สาม ไม่ตีกับ make up ใช้แล้วหน้าไม่หยือไม่หยานะแบบมันดีอ่ะ มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเห็นคุณบิ๊กใช้กันแดดของมิซูมิตัวนี้อยู่อ่ะ มันตีกับ make up ไหม มันทำให้หน้าหยือไหม บอกเลยว่าไม่ค่ะ เท่าที่บิ๊กใช้มาในชีวิตเนี่ย บิ๊กบอกเลยว่ากันแดดตัวนี้ของมิซูมิอ่ะตีกับ make up น้อยที่สุดจนถึงแทบจะไม่ตีเลย คือถ้ารองพื้นหรืองานผิวตัวไหนคือเขาทำเนื้อมาดีอยู่แล้วอ่ะ ใช้ตัวนี้ไปผิวยิ่งสวยยิ่งส่งเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันนะคะ แต่ถ้ารองพื้น cushion ตัวไหนที่แบบเอ้ยเนื้อเขาไม่ได้เลิศไม่ได้ยืดหยุ่นกับหน้าบิ๊กเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะไม่ได้หยือไปมากเท่าที่ควรถ้าเทียบกับกันแดดตัวอื่นๆนะ ในส่วนของ part เช้าก็หมดไปแล้วนะคะ มาที่กลางคืนกันบ้าง ตอนกลางคืนบิ๊กก็จะล้างหน้าเหมือนกัน แล้วก็ใช้มิซูมิวิตามินซีตัวแรกตามด้วยบางทีก็โอเลตัวนี้ บางทีก็ Eucerin ตัวนั้นนะคะ มาพูดถึงโอเลตัวนี้กันบ้างนะคะ น้องเขาคือ Olay Retinol ยี่สิบสี่ Max นะคะ Night Serum อย่างที่เพื่อนๆรู้ดีว่าบิ๊กมีการใช้เรตินอลมาอย่างตลอด ก่อนหน้านี้เริ่มแรกเข้าวงการเรตินอลบิ๊กใช้ Boots ใช่ไหม แต่บิ๊กรู้สึกว่า Boots มันมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นแบบสำหรับ beginner จนเกินไป เราอยากเป็นแบบ advanced เราไม่ใช่แบบ beginner อีกต่อไปบิ๊กก็ขยับมาใช้ number seven แต่ number seven ก็จะมีปัญหาว่าเหมือนมันมีความแบบเป็นเรตินอลสดไหม ไม่ใช่เรตินอลที่แบบผ่านการสกัดให้มันอยู่ในรูปของสารที่มันจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองน้อย แต่มันเปอร์เซ็นต์มันก็ถือว่าสูงแล้วก็เห็นผลในเรื่องของการลดริ้วรอยนะบิ๊กก็มีการใช้ใช้สองหลอดแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆบิ๊กก็เลยไปเห็นว่าโอเลตัวนี้นะคะ ต้องเน้นย้ำเลยนะว่าเป็นรุ่น Max เขาบอกว่าตัวเนี้ยเหมือนเป็น dupe กับ number seven เลย แต่ใช้แล้วอ่ะมันไม่ระคายเคือง คือมันแบบมันไม่ระคายเคืองจนบิ๊กรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเห็นผลหรือเปล่า มันจะช่วยในเรื่องของผิว glass skin ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆได้จริงไหม เพราะว่ามันอ่อนโยนเกินอ่ะ บิ๊กไม่แน่ใจว่าทางโอเลเขาไปทำสูตรยังไงอ่ะ ให้มันแบบบางเบาได้ขนาดนี้ คือเนื้อของโอเลตัวนี้นะคะ เขาแบบเป็นเหมือนเนื้อ feel น้ำนมทาแล้วลื่นๆผิวนะคะ ใช้มาสองหลอดแล้วนะคะ คือหมดไปแล้วหนึ่ง แล้วก็กำลังใช้อีกหนึ่ง แล้วก็คิดว่าถ้าหมดก็คงซื้อซ้ำอีก เพราะว่าเป็นเรตินอลที่หนึ่งใช่แล้วไม่ระคายเคือง ไม่แบบมีอาการยิบหน้าแหกหน้าแห้งเหมือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็แอบเห็นผลอยู่นะคะ แต่อย่างที่บอกไปเรตินอลมันต้องใช้ยาวๆเนาะ มันจะแบบดูกันแบบแป๊บๆไม่ได้ ใครอยากลองใช้เรตินอลที่แบบอุ้ยให้เปอร์เซ็นต์มาสูง แต่ว่าเนื้ออ่อนโยนอยู่ ตัวเรตินอลของโอเลรุ่น Max ตัวนี้ก็ บิ๊กแนะนำนะคะ มากันที่สกินแคร์ตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือมอยเจอไรเซอร์ค่ะ คือถ้าเราบำรุงแบบจัดหนักจัดเต็มแค่ไหนอะแต่ไม่มีมอยเจอไรเซอร์อย่างที่บิ๊กบอกว่ามา occlusive มากักเก็บความชุ่มชื้นให้ผิวอะมันก็เท่ากับศูนย์หรืออาจจะได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะคะ และมอยเจอไรเซอร์ที่บิ๊กใช้นะคะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลย Round Lab Soybean Panthenol Cream นะคะ เอาจริงก่อนหน้านี้บิ๊กก็ใช้สลับสลับวนๆไปเรื่อยๆนะคะ แต่บิ๊กรู้สึกว่าตัวที่บิ๊กชื่นชอบแล้วก็มีการซื้อซ้ำอันนี้คือหลอดที่สองแล้วนะ จุดเริ่มต้นคือมาจากแบรนด์ส่งให้รีวิวทำคลิปนะคะ แล้วบิ๊กรู้สึกว่าอุ้ยมันดีอ่ะ คือมันมี panthenol หรือวิตามิน บี ไฟว์ นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้อ่ะบิ๊กเคยใช้ของต้องขอ mention ถึงแล้วกันแบรนด์ CeraVe แต่ตัวนั้นอ่ะมันเนื้อหนักแล้วบิ๊กรู้สึกว่าใช้แล้วกับหน้าบิ๊กมันไม่เข้าผิวมันไม่ซึมผิวเลยอ่ะมันแบบกองกองบกบกลอยๆอยู่ที่ผิวจนเกินไป แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่สะดวกใจที่จะใช้อาจจะด้วยเพราะหนึ่งบิ๊กเป็นคนผิวมันด้วยมั้งคะตัวนั้นอาจจะเหมาะกับคนที่แบบผิวค่อนข้างแห้งมากกว่าหรือเปล่าอันนี้บิ๊กก็ไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้เขามี panthenol หรือวิตามิน บี ไฟว์ เหมือนกันนะ แต่เนื้อมันแบบเนื้อมันดีกว่าเยอะเลยอะและอีกอย่างหนึ่งเขามี soybean นะคะ ซึ่งเหมือนมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยในการทำให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสอีกด้วยนะคะมอยเจอไรเซอร์ของเราแลบตัวนี้นะคะ ก็คือครบจบในสิ่งที่พี่ต้องการนะ คือหนึ่งกักเก็บความชุ่มชื้นเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็สองเสริมเกราะป้องกันให้กับผิว คือมันเป็นมอยเจอไรเซอร์ basic พื้นฐานที่วิรู้สึกว่าตอบโจทย์ดีติ๊กถูกทุกข้อ และที่สำคัญมันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะจนเกินไป แต่ก็อยากจะบอกว่าตัวเนี้ยบิ๊กไม่สามารถใช้ตอนเช้าได้และแต่งหน้าต่อนะ เพราะรู้สึกว่าใช้ตอนเช้าแล้วแต่งหน้าต่อหน้ามันมีความแบบแอบหยือไปหน่อย ใครที่ผิวประมาณบิ๊กอยากได้มอยเจอไรเซอร์ที่มันแบบถูกต้องติ๊กถูกทุกข้อตัวนี้คือตอบโจทย์นะคะสำหรับเราแหละบิ๊กไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคลิปนี้มันจะยาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้บิ๊กก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบอุ๊ย support ดูคลิปของกันและกันนะคะ อย่างแรกเลยต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ Philips Water นะคะ ฝากด้วยสำหรับรุ่น AWP หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ หัวกรองฝักบัวนะคะ ที่ช่วยลดคลอรีนและก็สิ่งสกปรกต่างๆทำให้เรามั่นใจว่าน้ำที่โดนหน้าโดนผิวเราอ่ะจะไม่ทำให้เราแพ้หรือระคายเคืองนะคะ และที่สำคัญคลิปนี้นะคะคือ skincare routine นะ ทุกอย่างที่บิ๊กพูดไปในคลิปนี้คือบิ๊กผ่านการใช้จริง ทั้งหมดจะเห็นได้ก็จากการซื้อซ้ำต่างๆนะคะ ส่วนตัวแล้วอ่ะบิ๊กมองว่า skincare routine มันควรเป็นอะไรที่หนึ่ง basic แล้วก็สองตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการนะคะ routine สกินแคร์ที่บิ๊กใช้ตอนนี้มันค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็เข้ากับสภาพหน้าใช้แล้วเห็นผลนะคะ ใครสภาพผิวประมาณไหนนะคะ ก็ลองไปดีไซน์ skincare routine ของเพื่อนดูนะคะบิ๊กไม่การันตีว่าสิ่งที่บิ๊กใช้อ่ะมันจะสามารถ fit all กับทุกคนได้นะคะ เพราะสภาพผิวแต่ละคนความต้องการของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าใครสภาพผิวคล้ายๆบิ๊กต้องการอะไรที่คล้ายๆกันนะคะ ก็ลองเอาไปปรับ adapt apply ได้นะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ บ๊ายบาย